รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ใจความของหัวข้อก็คือ พรหมวิหารสี่แกตั้งชื่อ การพูดคุยการบรรยายว่า Good Morning ก็คือสวัสดีตอนเช้า โดยเราก็ใช้พรหมวิหารสี่ซึ่งแปลว่าเครื่องอยู่อันประเสริฐเนี่ย มาทำให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดี แล้วก็ได้คุยกับสามเณรและก็แม่ชีน้อยต่อไปว่าถ้าเกิดเราสามารถทำได้ทุกเวลาถ้าทำตอนกลางวันก็จะเป็น Good afternoon ตอนเย็นก็เป็น Good evening Good night แล้วก็เป็น Good day and night ก็จะทำให้ทุกช่วงเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยการที่เรา ทำใจของเราให้มีเครื่องอยู่ที่ดีเป็นเครื่องอยู่ที่ประเสริฐที่เรียกว่าพรหมวิหาร อาตมามาสอนครั้งนี้ก็พยายามที่จะใช้สื่อที่เป็นรูปภาพก็ลงทุน <laughs> วาดเอง ลองวาดดู ซึ่งก็คิดว่าได้ผลในการที่ใช้รูปภาพมาสื่อเพราะยิ่งภาพการ์ตูนที่วาดเนี่ยก็สามเณรหรือแม่ชีน้อยก็จะรู้สึกว่าเป็นมิตรไม่เป็นทางการเกินไปแล้วก็ใช้ภาพในการสื่อสารในการพูดคุยสร้างเรื่องราวเพราะรูปบางรูปนี่ก็สื่อความหมายได้มากมาย ก็คิดว่า น่าจะได้ประโยชน์ ก็รู้สึกดีใจที่เห็น เยาวชนนะได้มี การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการที่ออกจากบ้านมาฝึกในการที่จะอยู่กับตัวเอง ในการที่ได้ บิณฑบาตได้ทำข้อวัดต่างๆเนี่ยก็เป็นการฝึกให้เขา เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ น้อยๆ ก็อยากให้สามเณร เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็น ศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้ามีโอกาสได้บวชเรียนปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาสิ่งที่ครูบาอาจารย์และก็ พี่เลี้ยงต่างๆได้สอน ได้เอากลับไปใช้พัฒนาชีวิตตนเอง ให้ประสบกับความสุขจะได้ ไม่เสียโอกาสในการที่เราได้สละเวลาช่วงหนึ่ง ให้กับการบวชเรียน ศึกษา
วันนี้เราได้มาเรียนรู้เราได้มา เห็นความดีของกันและกันแสดงว่าแต่ละคนในที่นี้ทุกคนมีดีต่างแง่ต่างมุมกันเอามารวมกันก็เลยกลายเป็นความดี27ความดี32ความดีใช่ไหมครับ เป็นความดีที่รวมกัน ทุกคนมีด้านดีและด้านที่ตรงข้ามด้านดีคือด้านอะไรครับ ด้านที่ไม่ดี แต่คนที่มีปัญญาเท่านั้นครับจะมองเห็นความดีคนอื่นและ ถือความดีคนอื่นเป็นประโยชน์เป็นแบบอย่าง คนที่มีปัญญาจะ เรียนรู้ความที่ไม่ดี ประจำที่กันครับ จะเรียนรู้ความที่ไม่ดีและจะไม่ทำตามเหมือนกับบทกลบทนี้ครับ มีสติทั้งหมดอ่านพร้อมกัน1 2 3อ่านออกไหมครับ มองอะไรมองแต่แง่ดีเถิด เขา เอาใหม่ครับพร้อมกัน1 2 3ช่างหัวเขา จงเลือกเอา เขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่ว อย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหา หนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง
ที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
ที่บ้านเหรอครับ
ครับ
เลี้ยงครับเลี้ยง
สำนีโชกุลแล้วครับ
ไม่เลี้ยงครับ
ไม่เลี้ยงบ้านข้างๆมีเลี้ยงไหม
ไม่เลี้ยงครับ
ไม่ได้เลี้ยงเนาะ เขาอาจจะเลือกเกิดไม่ได้เนาะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยถ้าเขา มาเกิดปุ๊บถ้าสังคมไหนจะแวดล้อมด้วยบุญกุศล นะพระอาจารย์เชื่อว่า สัตว์เดรัจฉานตัวนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ไปสวรรค์ได้ง่าย
ครับ
แต่ถ้าสัตว์เดรัจฉานตัวไหนอยู่ใกล้ๆสภาวะแวดล้อมเป็นยังไงนะอยู่ใกล้ๆนายพรานอยู่ใกล้ๆคนพาลอย่างเงี้ยก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก
ครับ
หรือไปอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่าอีกเพราะว่าจิตใจอาจจะเหี้ยมโหด เพราะสมัยก่อนก็มีที่สัตว์ไปอยู่ใกล้ๆหมาอยู่ใกล้คนก็ สภาวะแวดล้อมเป็นยังไงก็จะ ทำเหมือนคนเรียนแบบคนแม้กระทั่งช้างนะช้างนาราคีรีก็มีเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับ
สัตว์ให้ทานได้ไหมคิดว่าน่าจะให้ชีวิต สัตว์รักษาศีลได้ไหมสามเณรทิกเกอร์คิดว่าไง
สำหรับผมก็คิดว่าน่าจะได้
อ๋อน่าจะได้เนาะสามเณรโชกุลล่ะครับ
ผมว่าก็น่าจะได้นะครับ
น่าจะได้เนาะ เพราะว่าในสมัยก่อนเราก็เคยได้ยินอย่างนิทานชาดกพระโพธิสัตว์เนาะ เกิดเป็นลิงก็มีความเสียสละ สัตว์บางชนิดนะพระอาจารย์เคยได้ยินนิทานชาดกนะ
เรื่อง
นิทานเรื่องกระต่ายที่เรามองเห็นอยู่บนพระจันทร์นะเคยได้ยินบ้างไหม
ยังครับ
เขาเคยรักษาศีลมาก่อนนะ <laughs> เรื่องมันเป็นอย่างนี้ลูกพระอาจารย์จะเล่าแบ่งปันให้ฟัง คือกระต่ายเนี่ยจะมีหน้าที่ แสดงธรรมให้เพื่อนฟังนะตอนนั้นมีสัตว์สี่สหายสัตว์สี่ทิศ มีกระต่าย มี สุนัขจิ้งจอก มีอะไรอีกนะมีตัวนาคแล้วก็มีลิงใช่ไหม
อ๋อ เรื่องนี้
เรื่องนี้รู้จักเหรอครับ
รู้จัก
รู้จัก
อ๋อที่จะเป็นสี่ที่พระพุทธเจ้าเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังใช่ไหมครับ
อืมใช่เลยพระอาจารย์ก็เคยได้ยินนะ
ให้กับเศรษฐีฟัง
อืม
นิทานเรื่องนี้ผมเคยอ่านแล้วผมเคย
เป็นยังไงคร่าว
อ่านในหนังสือนิทานเรื่องบารมี
ๆอืมอืมอืม
เป็นว่าพระพุทธเจ้าเล่าให้กับเศรษฐีวันที่เศรษฐีอยากทำบุญมาก
อื
ก็เลยถวายอาหารให้พระพุทธเจ้า
ม
แล้วก็ถวายอาหาร7 วัน
ครับ
แล้ววันแรกก็ถวายไปเรื่อยๆแล้ววันที่7เหมือนเศรษฐีกับพระพุทธเจ้ามีอะไรกันที่จะบอกเล่านิทานอะไรกันนี่แหละครับ
อืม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 
เศรษฐีก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่ท่านจะเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยบอกก็คือเริ่มเรื่องเลยก็มีสัตว์4 ตัว
อืมน่าสนใจเนาะ
สัตว์ตัวแรกคือกระต่ายตัวที่ 2คือนาค
อืมอืม อืม
ตัวที่3คือสุนัขจิ้งจอกและตัวที่4คือลิง
อืมอืมอืม
แล้วมีอยู่คืนหนึ่งตอนเย็นนี่แหละครับ หลังจากที่ไปออกมาล่าพวก อะไรต่างๆมาเป็นอาหารใช่ไหมครับเขาก็ได้ตกลงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะทำทาน
ครับ ใช่ใช่ อืมใช่เลยใช่ใช่อันนี้เลย
เราขอทำทาน1 วันพรุ่งนี้ แล้ว ก็ตัดมาที่ว่าตอนเช้าของวันที่ พวกสัตว์เหล่านั้นจะทำทานเลยครับ ก็ตัดมาที่นาคก่อน
อืม
นาคก็จับปลาได้ กี่ตัวไม่รู้
ใช่ประมาณ7 ตัว
ครับ
ประมาณนี้อ่า
นาคก็จับปลาได้ส่วนแล้วก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอก
ใช่
อ่า
สุนัขจิ้งจอกก็สามารถจับอะไรนะครับ
ถ้าสุนัขจิ้งจอกก็จะล่าเนื้อมาได้ประมาณนี้
อ๋อ สุนัข
อ่าตามสัญชาตญาณ
จิ้งจอกก็จะล่าเนื้อ เป็นเนื้อ2 เนื้อ
อืมอืม
แล้วก็เนื้อตัวเงินตัวทองย่างทอด
อืมดีเลย
1 ตัว แล้วก็ เนื้ออะไรอีกผมจำไม่ได้ละ
ครับประมาณนี้
แล้วก็จะมีลิงลิงก็จะปีนต้นไม้ไปเก็บพวกเมล็ดผลมะม่วงอะไรต่างๆแล้วก็
ตาม ธรรมชาติของลิงอาหารของลิง
น้ำส้มคั้น
อ่าอ่าอ่า
ลิงเป็นแบบ ถ้า สมัยนั้นจะเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ละ
ครับ
แต่สมัยนี้ก็จะเรียกว่าแกลลอน
อ๋อครับ
สัก 1 แกลลอน
ใช่ใช่เอาไว้
แล้วเหลือกระต่ายของเรานี่เอง
เออเอาเขาสะสมไว้ทำไมครับ
เขาสะสมเพราะเขาตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้ พอได้อาหารเนี่ยเราจะไปทำทานกัน
อืมโอ้
อ่า
และ
ดีจังเลย
พอมี เหลือสัตว์ตัวหนึ่งก็คือกระต่าย
ครับ
อ่า
กระต่ายก็หาได้แค่หญ้าแฝก
กระต่าย อ๋อ
หญ้าแฝกอย่างเดียว แล้วกระต่ายก็บอกว่า
ครับ
ทำไมข้าหาได้น้อยจังเลยคิดในใจว่า
อืม
ข้าอยากทำบุญนะทำไมข้าหาได้น้อยจังเลย
อื
แล้วมันก็ได้มันเกิดขึ้นที่ว่า
ม
กระต่ายเนี่ยขอพรบอกว่าโอ้สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอให้ถ้าพระอินทร์ได้รับรู้เรื่องนี้ขอให้ พระที่นั่งของพระอินทร์จงได้บรรลุไม่
โอ้เป็นบัลลังก์ที่นั่งอยู่ขอให้มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างสั่นสะเทือนอะไรสักอย่างหรือว่าร้อนเลย
สั่นสะเทือน ใช่ร้อนเลย
ครับ
ก็ พอเสร็จแล้วพระอินทร์ก็ได้ดูว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นดูสิเลขาเปิดดู
เลยค่ะ
เปิดดูแบบอ๋อ พระอินทร์ก็จึงรู้ว่ากระต่ายเนี่ย
ครับ
ได้ขอพรบอกว่า ข้าอยากทำบุญมากขอให้ข้าได้ทำบุญเถอะนะขอให้ข้าได้บุญ หลังจากนั้นพระอินทร์ก็บอกก็สงสารกระต่ายให้กระต่ายได้ทำบุญนะครับ
ครับ
ก็พระอินทร์ก็ทำ ปรากฏการณ์บางอย่าง
ก็สำหรับสามเณร ที่เป็นรากแก้วศาสนทายาทอันนี้แต่ต้องบอกว่าวันนี้ก็พิเศษก็คือสามเณรก็จะเป็นสามเณร รุ่นใหญ่หน่อยรุ่นใหญ่กว่าทุกๆวันที่ออกมา อย่างเปลี่ยนแปลงก็คืออย่างสามเณรก้องเนี่ยรูปนี้คือสามเณรก้อง รูปถัดไปก็คือสามเณรออสการ์ ต้องบอกว่าตอนที่เขามาตอนแรกนี่เขาก็ ทำอะไรยังไม่เป็น
ค่ะ
ทำอะไรยังไม่เป็นแม้กระทั่งห่มผ้านี่ก็ห่มไม่เป็นอันนี้ห่มเองไหม ห่มเองนะโยมอันนี้ห่มเอง
ก็รีบผมรีบผมลงมา
นี่ห่มเองไหมวันนี้ ที่โยมเห็นนี่ว่าห่มแล้วได้เท่านี้ก็คือห่มเองนะโยมคือพระอาจารย์ไม่ได้ช่วยคือตอนแรกก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงว่าเข้ามาแรกๆนี่มันเปลี่ยนแปลงไปตอนแรกเข้ามานี่เหมือน ถ้าเหมือนเด็กก็เหมือนเด็กอนุบาล อนุบาลเพิ่งเข้าโรงเรียน แต่ตอนนี้มา7 วันแล้วแสดงว่า เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ความสามารถอะไรในการช่วยเหลือตัวเองดีมาก
แต่พอ มีพระอาจารย์มาแนะนำวิธีเทคนิคอะไรอย่างนี้เพื่อการห่มมันก็ง่ายขึ้น เราฝึกไว้ทุกวันทุกวันตอนเวลาว่างเราก็ทำได้เอง
ก็เหมือนกันก็ผมเป็น เป็นมีเพื่อนต้นข้าวเขาก็เป็น คนแรกที่ห่มจีวรเป็นนะครับเขาก็ช่วยก็ตอนแรกแล้วก็เริ่มชินเวลาทำทุกวันครับแล้วก็เริ่มทำเป็นแล้วก็ช่วยไอ้น้องๆ
แต่เรื่องการนอน
ช่วยวัด
มันเป็น ปกติของก้องเพราะว่าทุกเช้าไปโรงเรียนจะตื่นประมาณตี 4อยู่แล้ว
อ๋อตื่นเช้าอยู่แล้ว
อ๋อตื่นเช้าอยู่แล้ว
บางคืนถ้าเผลอตื่นก่อนก็จะมารอพระอาจารย์ด้านนอกห้อง
<laughs>
เพราะว่าทุกคนหลับกันหมดแต่ว่าตัวเองตัวชินแล้วเพราะว่าต้องตื่นเช้า
ตื่นก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ความสำรวมก็คือฝึกเรื่องการ ยืนการเดินการนั่งคือ ฝึกในอิริยาบถสองอย่างก็คือสำรวมกายกับสำรวมวาจาสองอย่าง สำรวมกายก็คือว่าฝึกให้ เวลาไปไหนเนี่ยให้ใช้การเดินเอา
ดังนั้นวันนี้เราก็โชคดีมาก
ครับ
คือมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกับท่านพระครู
ครับ
ครับ
พระครูนี่ก็มีความสมดุล
อืม
แม้ว่าจะ เวลายืนคู่กันแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะ
อา
ครับ
อาจจะต้องตั้งโต๊ะขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เพื่อให้เกิดความสมดุลแต่ก็ไม่เป็นไร
อือฮึ อืม
เพราะว่าสติปัญญาของท่านนี่เลอเลิศ
ครับ เฉียบแหลมคมครับ
เฉียบแหลมเฉียบแล้วก็แหลม
อืม อือ อือฮึ
คมคายทู่
ครับ
อืม
บ้างก็มีครบสูตร
ครบส่วน อืมอือฮึ
<laughs> แปลว่าโง่กับฉลาดอยู่ด้วยกันก็จะเกิดความสมดุลถ้าฉลาดกับฉลาด
อา
อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่มีความสมดุล
ครับ ทะเลาะกันครับ
อือฮึ
หรือโง่กับโง่อยู่ด้วยกันคนง่อยอยู่กับคนง่อย ไม่รู้ใครจะช่วยใครเพราะฉะนั้นจะต้องมีคน
ครับ
สูงคนต่ำคนดำคนขาวคนรวยคนจนอยู่ด้วยกันมันถึงจะเกิดความสมดุล
ครับ
ฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวน เราท่านทั้งหลายมาพูดคุยกัน วันนี้อาตมาภาพก็มีหลัก ของชีวิตที่ดำเนินอยู่ มาถามท่านพระครูว่า เรื่องของความสมดุลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในส่วนที่เราคิดเอาไว้ คิดว่า ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
คนมีความสุขดนตรีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นดนตรี มันจะรวมคน
อืม
ดนตรีนี่กีฬาก็รวมคนทำให้คนผ่อนคลายฟังดนตรีแล้วผ่อนคลายเล่นกีฬาแล้วผ่อนคลาย
อืม
หรือขบคิดเรื่อง ของสิ่งต่างๆที่มันมีปรัชญาอยู่ในตัวมัน
อืม
ตาก็มีปรัชญามือแต่ละนิ้วก็มีปรัชญาใช่ไหมครับต้นไม้ใบหญ้า
ครับ ครับ
ภูเขาก็มีปรัชญาในตัวหรือศิลปะ
อืม
เห็นไหมเราไปดูศิลปะไม่ว่าจะเป็นภาพวาดภาพเขียน ลายเส้นภาพนูนต่ำภาพแกะสลัก
อือฮึ
บางทีภาพแกะหินโอ้โหงามมาก
อืม
ครับ
ก็เป็นจุดสมดุลของชีวิตทำให้คนมีความสุขได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่เพราะฉะนั้นในโลกนี้เราจะเห็นได้ว่าอย่าง เอาใหญ่ๆก็คือดินก็มีน้ำก็มีลมก็มีไฟ
ครับ
เล็กๆไม่เอา
ก็มีเล็กๆไม่เอาครับเอาใหญ่ๆเพราะว่ารายการนี้คือรายการธรรมะ
ครับ
มันต้องธรรมะต้องเป็นใหญ่
ครับ
ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าขาดดินก็ไม่ได้โลกนี้
อืม
ขาดน้ำได้ไหมไม่ได้อีกขาดลมได้ไหมไม่ได้อีกแต่ว่าถ้าลมแรงเกินไป
ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีอีก
ครับ
น้ำมากไปก็ไม่ดี
ท่วม
ท่วมอีก
ครับ
ถ้าไฟไหม้ป่าเยอะๆก็อันตรายอีก
ครับอันตรายทั้งหมอกควันแล้วก็ทำลายที่อยู่อาศัย
อากาศเนี่ยร้อนเกินไปเป็นยังไง
คนและสัตว์ ก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ไม่หนาวเกินไป
ก็อยู่ไม่ได้เหมือนถึงแก่ชีวิตครับ
อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้จักความสมดุลกันแล้ว
ครับ
มันก็จะทำให้โลกนี้เกิดความสงบสุขเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็ต้องมีป่ามีภูเขามีคนก็ต้องมีคนอย่างที่ทุกคนว่ามีคนรวยก็ต้องมีคนจนมีคนจนก็ต้องมีคนเศรษฐีมหาเศรษฐีแม้แต่ฆราวาสก็ต้องมีพระ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าปราศจากพระก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
เวลามีกิจกรรมทางศาสนาแล้วไม่มีพระไปช่วยก็ทำกันเองมันก็ใจมันก็แหว่ง
ครับ
เพราะว่ามันไม่เกิดความสมดุลเพราะฉะนั้นชีวิตจะสมดุลได้ก็ต้องมีทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
ถ้าขาดทางโลกแม่ ทางธรรม ไม่ได้มีเข้าไปช่วยด้านจิตใจเลยมันก็เกิดความวุ่นวาย
ครับ
เมื่อเกิดความเครียดได้ทำยังไงเมื่อเกิดความโมโหได้ทำยังไงเมื่อเกิดความอาฆาตพยาบาทจองเวรอยากจะลดมันทำยังไง
ครับ
ต้องมาทางธรรมะบ้าง
ครับ
เนาะขนาดนี้
กราบนมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับเห็นที่คุณได้เกริ่นไว้ตอนต้นว่าการจะสมดุลในชีวิตนั้นมีอยู่5อย่างใช่ไหมครับที่ทำครับปัญจวิทยามีอะไรบ้างครับผม
เขาเรียกปัญจวิทยา ก็ ปัญจวิทยาปัญจแปลว่าห้าวิทยาแปลว่าความรู้
ครับ
ความรู้5ประการนี้ จะทำให้ชีวิต ของเราเนี่ยมีความสมดุล
ครับ
เพราะว่าความรู้ด้าน
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร